ตังค์ที่ไหน โอ้โหแม่ปูนานี่ยาวเลย นะครับ ขอโทษที่ถามว่าปูนาอร่อยไหม แกอยากชี้แจงเอา ก็ต้องบอกเหมือนคนบาง คนอยากชี้แจงอย่างอยากจะไปรายการนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างพี่หนุ่มกรรชัยเขาก็ต้องบอกว่าเอ้ยถ้าคุณมาเนี่ยคุณเละนะคุณจะเอาหรือเปล่านะครับเขาบอกเขาเอา เอามันก็เปิดพื้นที่ให้ไง นะครับอืมเผื่อเขามีอะไรดีๆอยากจะชี้แจงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีอะไรดีแล้วชี้แจงแล้วมันดีขึ้นเนี่ยนะครับเออ หรือว่าเขามีอะไรเด็ดๆนะครับมาบอก ก็อาจจะดีไงเราก็ได้ช่วยช่วยไปไม่เห็นเป็นไรหรอกนะฮะไม่เหลือที่แล้วนะ ก็ทำบุญไปนะครับอย่าไปถล่มแก เยอะแยะขนาดนั้นเลยนะครับ ผมว่านะจะให้อาคมไม่มีข้าวกินเลยมันก็กระไรอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> คุณย่าฮาเล่สวัสดีครับอ้าว แม่ค้าที่แกไปเอามันปูมาหลายแสนแล้วแกไม่ยอมจ่ายนั่นแหละ ก็เป็นหนี้เขาไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีข้าวจะกินได้ไงคะเงินมีแต่ยังไม่คืนเขาพูดเขาก็พูดอยู่ คือ ผมเข้าใจอ่ะนะครับ ให้พวกนักจิตวิทยามาวิเคราะห์ดีกว่าอืม ผมมองว่าแกเนี่ย แกเป็นคนพูดไม่เป็น นะครับ อืมแกเป็นคนพูดไม่เป็น นะ เดี๋ยวผมพูดไปอะไรอีกทัวร์มาลงอีกเนี่ยนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดแล้วเนี่ยมามาชวนคุยเรื่องแม่ปูนานี่ โดนทุกที <laughs> นะครับ นี่เห็นไหม คุณไม่เคยเห็นหรอคนคนที่พูดไม่เป็นพูดอะไรแล้ว โดนด่าตลอดอะนะครับ เขาโชว์ statement ยังครับ ยัง นี่เนี่ยเอาแล้วนะนะมาละทัวร์มาละนะมาละมา คุยเรื่องแม่ปูนาโดนละ <laughs> ทนายตัดผมทรงอะไรครับลองหวีครับ เราลองหวีเบอร์สองทั้งหัว พูดไม่เป็นอะไรครับพูดเก่งขนาดนั้น ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ถ้าพูดเป็นเหรอถ้าพูดพิ้วเหรอผมว่า ผมว่านะ ป่านนี้น่าจะได้ดีกว่านี้นะครับ เชื่อผมไหมถ้าถ้าเขาเป็นคนพูดเป็นน่ะ ถ้าเป็นคนพูดเป็นตอแหลเก่งนะ ได้ดีกว่านี้อีก อืม ทนายระวังแม่ปูนาเขาพูดไม่หมดนะครับ ผมไม่เกี่ยวอยู่แล้วนี่ผมไม่ได้ทำคดีอะไรให้เขา อืมเขาพูดอะไรก็เขาก็ต้องรับไปนะครับใครพูดอะไรก็ต้อง รับไปนะครับ อืม พูดไม่เป็นกับพูดก่อนคิดทีหลังใช่ไหมครับก็เป็นไปได้นะครับ ข้อกฎหมายเรื่องนี้มองยังไงคะ เอาอีกละเนี่ยมาอีกละโหมา เดี๋ยวทัวร์ลงอีก ทนายรอขอร้องเพลงสักท่อน ปากดีพูดง่ายๆเป็นทนายให้แม่ปูนาเหรอ ไม่ได้เป็นนะครับ ท่านไม่ได้ทำคดีให้หรอคะเขายังไม่ได้มีคดีอะไรนี่นะครับเขาไม่ได้มีคดีอะไร อืม ถ้าเขามีคดีอะไรก็เขาเขาไม่ได้โดนฟ้องนะ อืม เขาไม่ได้โดนฟ้องนะครับ เดี๋ยวนะเล่นไงวะ สวัสดีครับ เอ็ม เค มิกกี้ แม่ปูนากับลุงใครพูด ไม่เป็นเหมือนกันครับ โอ้โหอย่าไปเปรียบเทียบเลยไปเปรียบเทียบอะไรกัน กันขนาดนั้น เรื่องแบบนี้สุดท้ายจบกันที่ไกล่เกลี่ย ไกล่เกลี่ยเหรอ <coughs> ไกล่เกลี่ย เขาจบไปแล้วนี่ ซี อี โอ Man จบไปแล้ว ใช่ไหมหลายคนก็บอกว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วแม่ปูนาจะออกมาอีกทำไม อันนี้หลายคนพูดนะครับ อืม โอ้โหแม่ปูนานี่ยาวเลย นะครับ ขอโทษที่ถามว่าปูนาอร่อยไหม แต่แม่ปูนาไม่จบเขาไม่จบเพราะว่าเขาขายไม่ได้ เขาก็อยากจะมาขอความเห็นใจแหละนะครับว่า ขายไม่ได้อยากจะมาขายของอะนะ เอาตามตรงเหอะนะครับ อืม สวัสดีครับคุณสาวใต้เมืองนนท์เขาทำตัวเองนะครับ ก็บอกแล้วไงเขา ถ้าเขาฉลาดพูดนะผมว่านะ ถ้าเขาฉลาดพูดอ่ะ คนก็ไม่เกลียดเขาหรอกนะครับ อืม แล้วไปบอก ไปบอกว่า มีตังค์แต่ไม่จ่าย ทั้งทั้งที่มีหรือไม่มีไม่รู้นะอืม ฝันดีครับพี่ทนายขวัญใจแม่ปูนาเป็นคน น่ากลัว เนี่ย <laughs> คุยเรื่องแม่ปูนามาสี่ร้อยเลย คนดูสี่ร้อยเลยนะครับ ปูนาจะฟ้อง ซี อี โอ แมนทำให้เสียหายไม่ฟ้องหรอกนะครับอืม จริงครับพี่ทนายถ้าพูดดีก็มีแต่คนเห็นใจ ก็ผมบอกแล้วแม่ปูนาพูดไม่เป็น ถ้าแกพูดเป็นเหรอถ้าแกแสดงละครเก่งนะป่านนี้คนก็ แห่ไปซื้อของของแกแล้ว นะครับ ถูกป่ะหรือยังไง หรือบอกว่านี่นี่คือความอะไรอ่ะนะครับอืม ถ้าแกตอแหลเก่งนะ พูดเป็นเหมือนทนายไหม <coughs> ผมพูดไม่เก่งหรอกพูดไม่เป็นเหมือนกันแหละนะครับ ชวนทนายร่วมลงทุนด้วยไหม ไม่ชวนหรอกผมไม่มีตังค์จะไปลงทุนอะไรล่ะ <laughs> โอ้นี่เขาลงทุนกันเป็นล้านเป็นแสนนะครับผมจะไปเอาตังค์ที่ไหนไปลงทุนขนาดนั้น อืม ทนายปากหวานครับจะนี่จะด่าผมว่าตอแหลเก่งใช่ไหมเนี่ย อืม คิดว่าแม่ปูผิดไหมครับก็เขาบอกเขาจะใช้หนี้แล้วนะครับเออ ผมใช้วินยูชนพิจารณาอยู่ข้างคุณแมนครับก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนใครจะอยู่ข้างแม่ปูนาก็อยู่อยู่ข้าง คุณแมนก็อยู่ผมไม่ได้เกี่ยวนะครับทัวร์จบยัง ก็นี่เนี่ยกำลังจะมาลงเนี่ยดูดิมาห้าร้อยคนละ เมื่อกี้แค่ เมื่อกี้แค่ร้อยสองร้อยคนเองคุยเรื่องปูนานี่มาห้าร้อยคนละ คุณลินลิน